รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Whoa, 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 yeah. I'm sitting here on this mountain. I'm thinking about your creation.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขความสันติจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่าน รายการประเด็นสนทนาสุดสัปดาห์โดยความร่วมมือระหว่างสำนักจุฬาราชมนตรีกับสมาคมสื่อสารมวลชนมุสลิมแห่งประเทศไทย กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งในวันเสาร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางจานดำช่อง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ประเด็นปัญหาความรุนแรงทางสามจังหวัดภาคใต้ยังอยู่ในกระแสความสนใจของพี่น้องประชาชนทั้งไทยมุสลิมและไทยพุทธหรือแม้แต่ประชากรทั่วโลกที่จับตามองมาที่เหตุระเบิดที่บิ๊กซีปัตตานีในช่วงที่ผ่านมา วันนี้ผมได้มีโอกาสที่จะพูดคุยกับนักวิชาการท่านหนึ่งที่เฝ้าติดตามเหตุการณ์ทางสามจังหวัดภาคใต้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ ท่านเป็นอุปนายกด้านการต่างประเทศสมาคมยามียะตุลอิสลามเป็นที่ปรึกษาของสมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทยเป็นอดีตกรรมาธิการต่างประเทศของวุฒิสภาเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนภาคใต้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่ว่า ท่าทีต่อเหตุการณ์ความรุนแรงในสามจังหวัดภาคใต้ขอเรียนเชิญท่านพบกับอาจารย์สราวุธศรีวรรณยศครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมอยากจะคุยกับอาจารย์ท่าทีเราพูดกันง่ายๆเราในฐานะที่เราอยู่ที่กรุงเทพกับท่าทีที่เราเห็นในเหตุการณ์ในความรุนแรงทางสามจังหวัดภาคใต้นี่สิ่งแรกที่เราจะรู้สึกกันและสิ่งที่ความเป็นห่วงของพวกเราที่จะไปมีต่อพวกเขาจะสะท้อนกันยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นที่น่าโศกสลดนะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่บิ๊กซีนี่นะ
ครับผม อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราติดตามกันดีๆก็เป็นทราบกันดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นักเรียนจะเปิดเทอม
ครับผมนักเรียน
นะ และก็แน่แน่นอนเมื่อนักเรียนจะเปิดเทอมผู้ปกครองหาผู้ปกครองก็ต้องรีบไปหา
ซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้า
ซื้อเสื้อผ้านะอุปกรณ์การเรียนนะแล้วก็มันก็สถานที่ที่มันเหมาะที่สุดก็คือบิ๊กซีที่ปัตตานีนั่นนะ
ครับมีที่เดียวมีที่เดียวครับ
มีที่เดียวนะ และเวลาเกิดมันก็ช่วงจังหวะหลังจากพักเที่ยงประมาณสักบ่ายสอง
คนกำลังเยอะ
นะซึ่งเวลาเจอคนก็กำลังแย่นะ
ครับผม
ก็ แต่ว่าเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ต้องต้องต้องให้เครดิตอีกคนหนึ่งซึ่งกลุ่มนี้ซึ่งคนไม่ค่อยพูดถึงนะก็คือ
ใครครับใครครับอาจารย์
ก็คือยาม
โอเคที่
ได้มาเตือนประชาชนให้หลบพ้นจาก
กักรถไว้
จากความค้าแล้วก็
ผิดสังเกตละ
มีสังเกตแล้วก็มีการการประชาชนว่าให้จะพ้นในพื้นที่แต่อย่างนั้นก็ไม่ไหวนะฮะก็ยังบาดเจ็บกว่าห้าสิบกว่าคนและที่มีเด็กน้อยนะฮะซึ่งเป็นมุสลิมด้วยนะ
ครับผม ครับ
บางคนบอกว่า ระเบิดนี่เขาเป็นอะไรเป็นระเบิดแค่กู ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรแต่แต่ว่ามันมีเหล็กทุ่นเข้าไปในตับของเด็กที่ต้องสาหัสที่ผ่านผมก็คิดว่าเอ๊ะคิดกันอย่างนี้ได้ยังไงซึ่ง
<laughs> ครับ
ซึ่งเราเห็นแล้วมันก็สลดหดหู่นะไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมอะไรเนี่ยในฐานะของชีวิตที่มีคุณค่าเนี่ยมันไม่ควรจะถูกสังเวยกับเหตุการณ์
เป็นเป็น อืมอืม มัน
ลักษณะอย่างนี้
ไม่เกี่ยวว่าคนโดนระเบิดจะเป็นมุสลิมหรือไม่เป็น
ครับ
ขอให้เป็นมนุษย์อย่างเดียวเลยคนที่ทำก็ถือว่าเหมือนกับทาส
ครับ เพราะนั้นกุรอานเรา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 ก็สร้างวันเดียวครับพระ
ครับ
คัมภีร์กุรอานบอกว่าถ้าใครผู้ใดฆ่าคนบริสุทธิ์คนหนึ่งเท่ากับสังหารประชาชาติทั้งมวลนะ
อืมอืม นั่นแหละ
ถ้าใครได้ช่วยชีวิตคนบริสุทธิ์คนหนึ่งเขาก็จะช่วยชีวิตประชาชาติทั้งมวล
ครับผม
เป็นคำสอนในในคัมภีร์กุรอานเลยนะ
เราเราจะมาคุยกันวันนี้นี่เราคงไม่ไปวิเคราะห์ว่าใครทำใครไม่ทำเพียงแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ใช้ความรุนแรงอย่างเงี้ย ทัศนคติของมุสลิมอย่างเราที่มองปัญหากับความรุนแรงเนี่ยเราจะมีท่าทีต่อมันยังไงฮะอาจารย์
ครับ คือบริบทเป็นตอนนี้มุสลิมนะฮะถ้าถ้าพูดถึงในสถานการณ์โลกแล้วเราตกเหมือนกับเป็นจำเลย
ครับ
เพราะว่าไปมองที่ไหนที่ไหนก็มีแต่ความรุนแรงนะ
ความรุนแรงนะ
ในตะวันออกกลางซึ่งมันคนละบริบทกันกับปัญหาของสามจังหวัดภาคใต้นะ
ก็คนละประเด็นกันนะ
ฮะคนคนละประเด็นกันนะ คนภาษาจังหวัดจริงๆเนี่ยเป็นที่เป็นเรื่องผมว่าเป็นแก้ไม่ยากนะถ้ารัฐบาลเข้าใจ
อ่า
keyword อยู่สามคำสามคำ
อะไรฮะอาจารย์ อาจารย์ว่ามา
Bangsa Bahasa Agama Bangsa ก็คือความเป็น เผ่าพันธุ์ของเขานะฮะ
อืมอืมเผ่าพันธุ์ปัตตานี
บา Bahasa นะภาษาที่เขาใช้ Agama ก็คือศาสนา
อืม
อากามมาหรืออากามอเขาบอกอากามอนะศาสนาเนี่ยในบริบทของสามบทเนี่ยเราให้สิทธิเขาได้เต็มที่อย่างเช่นว่าในโรงเรียนของรัฐบาล
ครับ
ควรจะมีการเปิดสอนภาษามาลายูกลางซะด้วยซ้ำเพราะเราได้มีโอกาสได้เชื่อมโยงกับมาเลเซียอินโดนีเซีย
อืม ครับ
นะพัฒนาเด็กของเราในเรื่องภาษาอีก
อืม
เราจะเห็นว่า ตอนนี้นะที่จีน คนคนเป็นร้อยกว่าล้านผมเคยไปไปสัมมนาที่ประเทศสิงคโปร์ในปีทศวรรษที่
อืม
เก้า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 เจ็ดเก้าแปดฮะ
ครับผม
ก่อนที่ ตอนนั้นมาไปที่สิงคโปร์เนี่ยประธานาธิบดีเขาชื่อลิมกิมวี
อืม
นะเขามาเปิดในที่สัมมนาเขาบอกว่า ประเทศสิงคโปร์เราไม่เราไม่ใช่ประเทศคนจีน
อืม
เราเป็นประชาคมอาเซียน
อ๋อโอเค
ตอนนี้เราคนภาษาคนสิงคโปร์เราพูดภาษาอังกฤษได้ เราพูดภาษาจีนมาได้ แต่เราต้องพูดอีกภาษาหนึ่งคือภาษามาเลเพราะว่าคนมาเลในอาเซียนมีกว่าเป็นสองร้อยกว่าล้าน
ครับ นั่นแหละ ทั้งอินโดบรูไน
นะอ่าใช่
มาเลเซียใช้
เราเราไม่ใช่คนจีน แต่เราเป็นคนในประชาคมอาเซียน
นั่น ครับ
ครับหลังจากสมนาจากที่สิงคโปร์เขาบินกลับมาที่มาเลเซียตอนนั้นท่านดรมหาเดชนะท่านครับเป็นประธานมาเปิดเหมือนกันนะ
ฮะ <laughs>
แล้วก็อันวาอิบราฮิมท่านยังเป็นรองนายก ท่านดรมหาเดชท่านพูดยังไงครับเรามาเลมาเลเซีย เราพูดภาษาอังกฤษได้แล้ว
ใช่
เราพูดภาษามาเลพื้นฐาน ตอนนี้เราต้องพูดภาษาจีนแมนดารินภาษากลาง
สลับกันละ
เพื่อจะเชื่อมเรื่องคนคนอีกเป็นร้อยร้อยล้านในแผ่นดินใหญ่ แต่กลับมาประเทศไทยเราก็บอกเราต้องภาษาไทยอย่างเดียวก็เลยก็เป็นอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ทันทั้งสองประเทศนี้ ในเรื่องของภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษาสากลและภาษาอาเซียนเองซึ่งเป็นภาษามาลายูและก็ภาษาจีน
อาเซียนถ้าพูดแล้วคนมาลายูก็นับกันรวมกันแล้วมากที่สุดอยู่แล้ว
อ่ะฮะ ที่เรามองเรามองในเรื่องหลักคิดของการเชื่อมโยงของประชาคมการนำไปสู่
ครับผม
เอ อี ซี การสู่ประชาคมอาเซียนนะฮะ
มันต้องสัมพันธ์กันด้วยภาษาอยู่แล้ว
ใช่เราไม่ได้มองว่าจำกัดบริบทแค่ว่านะแค่ความเป็นคนไทยแน่นอนอัตลักษณ์ความเป็นคนไทยก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ อืม
นะเพราะว่ามาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียมาก็ยังชอบอาหารไทยนะชอบวัฒนธรรมคนไทยการยิ้มของสยามประทับใจพวกเขาการรับแขกเขาก็วัฒนธรรมของการบริการของสองประเทศเนี่ยเขาสู้ประเทศไทยไม่ได้เลยแต่เราเรามีจุดเด่นตรงนี้มากแต่เราขาดจุดอ่อนก็คือเรื่องของการใช้ทักษะทางภาษาและการสื่อในความเป็นประชาคมอาเซียน
ครับ นี่คือเรื่องใหญ่ของปัญหาภายในของประเทศไทย
นะ นี่คือเรื่องอย่างของปัญหาใช่ครับแล้วเวลาเรามองสังเกตดูสิครับว่าเรามองปัญหาความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้านเนี่ย
ภาษา
เราจะมีความรู้สึกเหยียดเหยียดเพื่อนบ้านนะ
อืมอืมอืม
คนเราไปเหยียดคนลาวไปเหยียดคนพม่าไปเหยียดคนเขมร
แต่ก่อนยิ่ง
เออแต่เวลาผมเดินทางไปรอบประเทศเราเนี่ย เขามีความชอบคนไทยอ่ะ
เออเออ
คนลาวก็ชอบคนไทยคนเขมรก็ชอบอยากมาอยู่เมืองไทยคนมาลายูสามจังหวัด ที่ผ่านมาคนมาเลเซียเขามาเที่ยวหาดใหญ่มาก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทย
อืม
เป็นปรากฏเขาชอบเราหมดเลยแต่เราไม่ชอบคนอื่นเขาหมดเลยเออมันแปลก
เออ เราโดนเราโดนปลูกฝังอะไรมาในอดีตหรือเปล่าหรือไง
เราโดนความคิดแบบเขาเรียกจักรวรรดินิยมแบบ
โอเค
ล่าอาณานิคมเนี่ยภาษาอังกฤษนะ
คิดว่าเราใหญ่กว่าเขาเหนือกว่าเขา
เราคิดว่าเรานี่ดีกว่าเขาเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่ว่าลืมว่าหรือเราลืมลำดับของรัชกาลที่สามนะท่านรัชกาลที่สามตอนที่ท่าน
อืม
จะก่อนท่านจะเสียท่านได้เก็บเงินถุงแดงไว้นะ
ครับ
ท่านท่านก็รับสั่งว่า พม่าลาวยวน มาลายูแขกพวกนี้ไม่ใช่ปัญหา
อืม
สำหรับ ประเทศสยามเรานะแต่ให้ระวังพวกหัวแดง
ประเทศ
พวกหัวแดงก็คือคนซึ่งอยู่ไกลนะ เราจะเห็นก็ก็หลังนั้นก็มีก็เกิดมีการแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของรศร้อยสามสิบนะรัชกาลที่ห้ามีเรื่องการเสียดินแดงคิดดูสิครับประเทศไทยประเทศสยามเรามีพื้นที่
ครับผม
หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร
โดนตัดไปเท่าไหร่
หนึ่งล้านตารางกิโลเมตรแล้วเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย สมัยรัชกาลที่สามมีหนึ่งล้านสามแสน
ครับ
หายไปหนึ่งล้านตารางกิโลเมตร
อืม
นะแล้วเราก็ขาดความเชื่อมต่อกับคนบริบทของคนสยามเดิม
ใช่
ซึ่งอยู่ในมาริทวายตะนาวศรีคนสยามเดิมที่อยู่ในวัดตะบองคนสยามเดิมที่อยู่ในในหลักก็คือคนลาวที่มีเขาเชื้อสายนั่นแหละแต่เขายังคิดว่าเขาเป็นคนสยามเขาอยากจะมาอยู่สังกัดชาวสยามเนี่ยซ้ำ
ในแง่
เราขาดนโยบายการทำงานต่อเนื่อง
ในแง่ที่อาจารย์เป็น นักประวัติศาสตร์สนใจประวัติศาสตร์มองในแง่ของเมืองปัตตานีณ อดีตกับปัจจุบันที่หลายคนก็พยายามที่จะดึงไปว่าที่นี่คือเมืองเก่าปัตตานีที่นี่คือนี่คือประเด็นปัญหาหนึ่งของพหุวัฒนธรรมของสังคมไทยอาจารย์มองปัญหานี้ยังไง
ครับ คือสมัยอยุธยาเราต้องเข้าใจนะมันเป็น city state คือเป็นรัฐเป็นรัฐชาติไม่ใช่ประเทศชาติ
อืมใช่ใช่ ใช่
และในแต่ละชาติแต่ละก็ก็ทุกคนก็แน่นอน
ก็
แสวงหาเมืองท่ามีตัวตน
มีตัวตนของตัวเอง
อังกฤษฝรั่งเศสพยายามเข้ามาอยุธยามันมีบทบาทอยุธยานะฮะก็มาจนกระทั่ง
ครับ
มาริทวายตะนาวศรีอะไรเนี่ยซึ่งเราเคยเป็นของสยามเดิมแล้วเนี่ย
อืม ใช่
ก็อังกฤษก็เคยก็ตอนนี้ก็ตกไปอยู่ในของอังกฤษใช่ไหมฮะ ฝรั่งเศสก็เคยมีปัญหากันในอดีตแต่ว่าของทางทางปีนังอะไรเนี่ยอังกฤษก็เข้ามา
อังกฤษ
ใช่ไหมฮะก็มาจากมาจากเหตุเกิดขึ้นมามาจากลัทธิล่าอาณานิคมทั้งนั้น
อืม
ใช่ไหมฮะ
เรื่องเก่า
ซึ่งซึ่งคนใจมันเป็นเรื่องเก่าแต่มันมันสร้างมิติของความเป็นความขัดแย้งใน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 กลุ่มชน
นี่นี่นี่แหละครับที่ผมจะโยงมาเพราะว่าประเด็นพวกนี้ไหมปัญหาเรื่องปัตตานีถึงพูดกันไม่จบสิ้นว่ามันคืออะไรและการแก้ปัญหามันถึงออกมาไปคนละทางสองทาง
คือคือต้อง ต้องเข้าใจนะในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยนะที่อยู่กันแปดในกรุงเทพแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวน้ำ
ครับ
นะ แล้วก็สมัยรัชกาลที่สามที่ท่านที่นำนำครอบครัวพวกมาลายูมาสมัยที่ท่านไปทำสงครามปัตตานีเนี่ย
ครับผม
คนเหล่านั้นไม่ได้ถูกมาเป็นทาสนะไม่ถาคิดว่าถ้าเราเราคิดว่าถ้าถ้าถูกเดินล่ามมาโซ่มาจากปัตตานีมาเนี่ย
อืมอื้ม ร้อยขวา
โอ้ร้อยกว่ามาโอ้โหผมว่าไม่ถึงแค่แค่สุราษฎร์ก็ไอคนไอคนมาก็สมัยก็โดนเสือหรือว่ายุง
คงตายหมดแล้ว <laughs> ครับผม
กัดตายหมดนะฮะแต่ว่าที่มาเนี่ยดูที่สิ่งที่รอบราชวังในสมัยนั้นนะฮะราชวังสมัยก็แค่หยุดแค่ตรง
อืม
ตรงสะพานผ่านฟ้านะฮะแล้วก็มีสมัยตรงสะพานผ่านฟ้าแค่นั้นเองแล้วก็มีชุมชนมุสลิมอยู่รอบ
อืม ใช่ใช่
รอบรอบพระราชวังมันหมายถึงการ ไว้ไว้วางพระราชหฤทัยนะฮะเพราะว่าอย่างที่จักรพงษ์เนี่ยมีหมู่บ้านตานีนะก็เป็นอะไรก็เป็นช่างทองนะเพราะอะไรครับเพราะสยามตอนต้นเนี่ยถูกพม่ากวาดต้อนไปหมดเกือบหมดคนที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองมันไม่มีแล้ว
ครับ ถนนตานี ไม่มี
เราก็ต้องเอาแรงงานนี่แหละครับจากจากคนที่เราที่ที่เราไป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 ตีเข้ามาเนี่ยเขมรแล้วที่สามก็มากับเขมรนะที่บ้านครัว
ไปตีเขามาถ้าพูดง่ายๆครับ
นะฮะจาก คนมาลายูปัตตานีมาเนี่ยฮะแล้วก็ท่านก็ก็มาสร้างบ้าน มาสร้างบ้านเมืองกันใหม่ไงพูดงั้นเถอะ
ครับผมต้องมา
นะฮะเขตพระนครก็อยู่แค่แค่ตรงนั้นบางลำพูเขตจักรพงษ์แล้วก็มามัสยิดตึกดินแล้วก็มาที่
เรียงกัน นี่ยังเป็นแหล่ง
สะพานผ่านฟ้าแค่นั้นเองเมืองนะฮะ
แหล่งประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่ตั้งแต่ยุคนั้น
ครับ แล้วก็ แล้วก็มัสยิดจะเห็นไหมมัสยิดในชั้นในเดิมของกรุงเทพมหานคร
ครับ
วัดกับมัสยิดนี้จะสร้างติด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 กันเลยสังคมมันเป็นอย่างนั้นซึ่งมันเป็นลักษณะเดิมของสังคมอยุธยาเดิม
อยู่กันติดกันติดกัน ครับผม
ซึ่งก็เขาอยู่กันมาลักษณะนั้นอะไรเนี่ยแล้วเราก็เห็นว่าเป็นไงครับปัจจุบัน ถนนที่ตัดผ่านลำคลองมุสลิมเราก็อยู่หมดเลย
ใช่
สมัยก่อนคลองก็คืออะไรก็คือ ถนนใหญ่คนการสื่อสารการไปมาการหลังสัญจรทั้งหมดเนี่ยก็คือเหมือนกับมอเตอร์เวย์อ่ะ
แหล่งสัญจร อืม
และคุณได้อยู่สถานที่ที่ดีที่สุดเพราะมุสลิมเราการทำอามัลอิบาดัตต้องเกี่ยวกับน้ำใช่ไหมต้องการทำละหมาดต้องเกี่ยวกับน้ำก็มีความต้องการมาอันนี้เราก็จะเห็นว่ามันก็
อืมอืม
พูดง่ายๆว่า ชาวปัตตานีที่ถูกมาในรัชกาลที่สามก็คือคนที่สร้างกรุงเทพใหม่นั่นแหละเป็นผู้พัฒนาชาติไทยถ้าจะเรียกภาษาภาษาเนี่ย
ใช่ <laughs> ครับ
ในอดีต
ครับผม
ในอดีตเหมือนกันงั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะมองบริบทความเป็นความเป็นศัตรูหรือความเป็นเราต้องดูหลายๆมิติมิติของของประวัติศาสตร์มีหลายมิติ
โอ้ อืมอืมอืม คือถ้าตราบใดที่มองว่าเป็นทาสแล้วโดนกดขี่มามันก็แล้วเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไปมันก็ไม่จบสิ้น
นะครับ อืมครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่จบสิ้น
และคนจีนก็เข้ามาสมัยรัชกาลที่ห้าและคนจีนต่างหากที่ใช้แรงงานมาขุดคลองเพราะคนจีนนั้นเกิดความอดอยากมากที่สุดในการสยามก็เกิดอะไรครับตอนนั้นต้องการคนปลูกข้าวมากที่สุดต้องการกองชลประทานคนที่คุมชลประทานคือใครครับอังกฤษอังกฤษก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในสยามแล้ว
อืม โอเคครับ
มาทำรถไฟฟ้านะฮะ
นี่คือท่าทีต่อเหตุการณ์ความรุนแรงในสามจังหวัดภาคใต้เป็นช่วงแรกของรายการประเด็นสนทนาสุดสัปดาห์
มาทำรถไฟ
พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาดูมาชมกันในตอนที่สองครับ
Whoa, oh, whoa, whoa, whoa. Whoa, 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 yeah. I'm sitting here on this mountain.